ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมครับฟังดูแล้วก็สะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กหญิงอายุสิบขวบเรียนอยู่ชั้นป สี่ ถูกผู้ชายสามคนเรียกออกไปหาบอกว่าจะเอาขนมให้แต่สุดท้ายเนี่ยเอาไม้เนี่ยทิ่มแทงอวัยวะเพศเด็กจนกระทั่งอาการหนักต้องผ่าตัด ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากแม่ของเด็กนางสาวเอนามสมมุติอายุสามสิบห้าว่าลูกสาววัยสิบขวบเรียนอยู่ชั้นป สี่ ถูกผู้ชายสามคนเรียกออกไปข้างโรงเรียนว่าจะให้ขนมนะฮะ โดยเหตุเกิดวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เวลาสี่โมงเย็นริมคลองข้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี ผู้เป็นแม่บอกว่าลูกสาวบอกว่าเจ็บที่ท้องน้อยและเจ็บแผลที่ทวารหนักตัวเองขอดูแผลนะฮะ แต่ลูกสาวไม่ให้ดูเลยเค้นถามและขอดูเมื่อเปิดกางเกงดูปรากฏเห็นเป็นแผลฉีกขาดพอถามน้องน้องบอกว่าเนี่ยล้มโดนต้นไม้แต่เธอไม่เชื่อพยายามจะเค้นถามอีกน้องบอกว่าโดนไม้เล่นกับเพื่อนแล้วโดนไม้ต่อมาพามาตรวจที่โรงพยาบาล หมอก็ตรวจดูอาการนะฮะคุยกับน้องอยู่สักพักหนึ่งแล้วหมอ ก็ออกมาเล่าเรื่องราวให้ฟัง แม่ก็เลยถามน้องอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายน้องยอมเล่าความจริงว่าตอนที่อยู่ที่โรงเรียนเล่นอยู่ในโดมนั้น อยู่ที่โดมของโรงเรียนเนี่ยมีผู้ชายสามคนกวักมือเรียกน้องออกไปข้างนอกโรงเรียนอ้างว่าจะให้ขนม พอน้องไปถึงที่เกิดเหตุผู้ชายบอกให้น้องนอนลงผู้ชายคนที่หนึ่งเอาไม้แหย่อวัยวะเพศส่วนอีกสองคนเนี่ยจับมือน้องไว้แล้วนั่งดู น้องร้องให้คนช่วยแต่ว่าร้องไม่ดังและไม่มีใครอยู่แถวนั้น นะฮะพอหลังจากโดนกระทำแล้วผู้ชายกลุ่มนั้นก็ปล่อยน้องออกมา ตอนนี้อาการของน้องกำลังผ่าตัดด่วนนะฮะเดี๋ยวลองฟังแม่หน่อยครับ
น้องบอกว่าเขาขวักมือไป ไปทำอะไร เขาบอกว่าเขาจะให้ขนม พอหนูไปถึงเขาก็ให้หนูนอนลง น้องบอกว่ามีผู้ชายสามคน
ผู้ชายสามคน
ใช่ค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งเอาไม้แหย่อีกสองคนจับจับไว้และนั่งดูด้วยค่ะ
แล้วน้องร้องให้คนช่วยอะไรไหมคะ
เราก็ถามค่ะ น้องบอกว่าน้องร้อง แต่ร้องไม่ดัง แล้วมีใครอยู่แถวนั้นไหม น้องบอกไม่มี ไม่มีใครเห็นเลยตอนนี้ผ่าตัดด่วนค่ะ ก็คือ ใช่ค่ะ พอข้างในอาจจะฉีกขาดหรือไม่ก็อะไรข้างใน เราอยากให้จับคนร้ายได้ค่ะ น้องก็ไม่ยอมพูดค่ะว่า
นี่นะครับ เหตุการณ์เกิดเนี่ยสี่โมงเย็นของวันที่สิบเอ็ดกุมภานะครับข้างโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีตอนนี้อาการของเด็กคือต้องผ่าตัดแผลที่อวัยวะเพศโดยด่วน นะฮะ เอ่อ เรื่องนี้เนี่ยพอได้ฟังดูแล้วมันก็สะเทือนใจนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้ามันมีคนร้ายก่อเหตุแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะปล่อยเอาไว้
ครับ
ไม่รู้เดี๋ยวมันจะไปก่อเหตุกับเด็กคนอื่นอีกหรือเปล่า
ค่ะ
สามคนนะฮะอยากให้ตำรวจเนี่ยตามจับให้ได้โดยเร็วนะครับ
อืม ครับ